สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดำอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการขยายพันธุ์ต้นหมากผู้หมากเมียนะครับ หรือว่าต้นเพชรพวงทองนะครับ ชื่อเขาก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าใช่ใช่ชื่อเพชรพวงทองหรือเปล่านะครับ ถ้าใครที่ทราบนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ ว่ามันชื่อจริงๆว่าต้นอะไรนะครับ ต้นนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ แต่ผมถามพี่ใน YouTube แกว่าชื่อต้นเพชรพวงทองนะครับ เพราะว่ามันลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นหมากผู้หมากเมียเหมือนกันนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาดูการขยายพันธุ์นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำการขยายพันธุ์แบบปักชำลงดินเลย แล้วก็ปักชำในน้ำนะครับ วิธีการทำก็ผมจะทำการตัดนะครับลำต้นนะครับ นี่ส่วนนี้นะครับ ส่วนลำต้นนี้นะครับ ผมจะตัดเป็นข้อข้อข้อ แล้วก็ส่วนยอดนี้ผมจะเอามาชำน้ำแทนนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าคลิปที่แล้วนะครับ ผมปลูกต้นหมากผู้หมากเมียช็อกโกแลตนะครับ ที่ขยายพันธุ์ด้วยการชำน้ำนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำการถ่ายคลิปของต้นหมากผู้หมากเมียเพชรพวงทองนี้ให้ดูนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับ ผมจะชำลงในกระถางนะครับ ก็ใช้ดินใบก้ามปู แล้วก็กาบมะพร้าวสับ แล้วก็มูลวัวเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับ ดินที่ใช้ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคลิปนะครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวผมจะทำการตัดเลยนะครับ ตัดชำเลยนะครับ การตัดผมก็จะตัดประมาณให้ตรงกับยอด ยอดข้างๆนี่นะครับ เพราะว่าเขาจะได้แตกยอดขึ้นมาเสมอกันนะครับทุกคน เดี๋ยวทำการตัดเลย นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน อันนี้เขาจะมีแบบตารากอยู่นะครับทุกคน ในลำต้นถ้าเราเอาแช่น้ำนะครับ เขาก็จะแตกรากออกมานะครับทุกคน แตกยอดก็น่าจะง่ายนะครับ ก็น่าจะไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งข้อมือนะครับ ไม่ใช่หนึ่งข้อมือ ประมาณหนึ่งนิ้วมือนะครับ ประมาณ อ่า สามนิ้วนะครับ สามนิ้วนะครับ สามนิ้ว ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ได้จำนวนที่เยอะๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการตัดเลย นี่ครับทุกคนตัดออกมาก็ได้สามท่อนในนี้นะครับ ส่วนยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดใบล่างนะครับนี่ แล้วผมก็จะนำเอาไปชำน้ำนะครับทุกคน ชำน้ำก็ไม่ยากนะครับ แค่มีนี่ครับ ขวดน้ำใส่น้ำแค่นี้เองนะครับทุกคน ก็ชำแช่ลงไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวชำน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็รอให้เขาแตกรากออกมานะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะมีโชว์การโชว์ให้ดูอยู่นะครับ ว่ารากเขาจะแตกออกมายังไงนะครับ คลิปอ่าหมากผู้หมากเมียช็อกโกแลตนะครับ ที่ขยายพันธุ์ด้วยการชำน้ำนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะปลูกตัวที่เป็นท่อนนะครับ ก็แล้วก็ปักชำลงไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว ปักชำลงไปเลย อันนี้ผมไม่ได้ทาปูนแดงนะครับทุกคน ใครที่จะทาปูนแดงก็ทาได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการรดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับทุกคนนี่เรียบร้อยครับ สำหรับการขยายพันธุ์ต้นหมากผู้หมากเมียเพชรพวงทองนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการขยายพันธุ์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ